อาจารย์พอดีมัวแต่ดูกระท่อมอยู่ครับอาจารย์ก็เดินไป กับลุงครับดูดูทุเรียนครับ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ดูว่าสวนทุเรียนนี้มีทุเรียนกี่ต้นครับ แล้วก็ปลูกง่ายไหมการปลูกทุเรียน โอ้เดินไปกว่าจะถึงครับผม ไม่ได้น้อยๆเลยครับ ทุเรียนก็เริ่มออกลูกแล้ว อาจารย์ครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ ลุงครับพอจะ ทุเรียนอยู่ที่นี่นี่ประมาณกี่ต้นครับนี่ นี่ครับเป็นลูกแล้วครับนี่เป็นลูกแล้วครับนี่
ทุเรียนเฉพาะต้นใหญ่ประมาณสี่สิบสามต้นครับ
เฉพาะต้นใหญ่สี่สิบสามต้น
ครับในแปลงนี้อ่ะ
ครับผม
บริเวณแปลงนี้แปลงนี้รุ่นเล็กปลูกหลังอีกปี
ลุง ผมขอแนะนำลุงชื่ออะไรครับผมนี่
อะไรครับ
ลุงเขาชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเปลือนครับ
ลุงลุงเปลี่ยนบ่
ครับลุงเปลือน
ลุงเปลี่ยนแต่ก่อนก็ไป ทำสวนที่ไหนครับไป
เคยไปรับจ้างภาคใต้ครับ
ปลูก ไปรับจ้างอยู่ภาคใต้ทำสวนทุเรียนที่นู่นใช่ไหมครับให้เถ้าแก่
ครับ ทั้งทั้ง ทั้งผมเคยปลูกนะเคยปลูกทั้ง <coughs> ทั้งเงาะทั้งทุเรียนเคยปลูกเถ้าแก่แนะนำนะให้ปลูก
อ๋อเคย อ๋อเถ้าแก่แนะนำปลูก
ครับให้ให้ปลูกให้แกแหละผมเป็นเป็นลูกจ้างเขานะ
ครับผม ครับผมพอจะ ขอวิธีวิธีปลูกทุเรียนได้ไหมครับเนี่ยว่าปลูกง่ายไหมครับวิธีปลูกง่าย
ทุเรียน คือปลูกปลูกง่ายครับแต่ว่าการรักษาเติบโตเนี่ยมันยากหน่อย
ๆโอ้
ครับ
ปลูกนี่คือขุดหลุมยังไงครับเนี่ย
คือทุเรียนไม่ไม่ต้องขุดก็ได้ครับเราไปเล่นดินสมมติว่าเราเราจะปลูกตรงนี้
อืม อ๋อ
เราเล่นดินดินขึ้นขึ้นให้มันลึกประมาณนี้แล้วก็เอาไอ้พวกแกลบพวกอะไรผสมพวก
อ๋อ ดินบ่
ผงขาวพวก
ปูนขาวบ่
ข้าปูนขาวเออผงขาวแล้วก็ ไอ้ยาอะไรนะที่ที่บัตร ไอ้ยา ที่เขา
อย่าพลด้านนะ
เออโพลิดานโพลิดานโรยโรย
กัน
โรยโรยกัน
โรยครับ
กันพวก
กันปลวก
ปลวกพวกอะไรนะปลวกมันชอบกินรากมันเนาะ
ผัดกันปลวกกัน ขับกันปลวกกันพวกนอนในดิน
ใช่ปลวก
อ๋อ
พวกรา
เราก็คลุกคลุกให้มันเข้ากันเหมือนเราผสมปูนนี่แหละ
ครับผม
แล้วเราเราปลูกเราก็ขุดโจะโจะเราไม่ต้องปลูกลึกเราฉีกทุ่งมาเราก็ปลูกครึ่งประมาณนี้เนี่ย
อ๋อก็ คล้ายๆกับตั้งไว้เนาะ
ครับครับตั้งไว้แล้วก็ยกดินขึ้นหน่อย
แล้วก็เล่นดินโอ้เล่นดินแค่นั้นเอาเล่นดินโอ้
กรวนกรวนครับครับครับ ครับเล่นดินให้มันเข้ากัน
ทำเป็นแบบนูนหลังต่ำหลังเตาอะนะ
ครับครับ ก่อนเราก่อนก่อนจะปลูกเรา
แบบลังเตานะ
อ๋อ
ต้องติดสปริงเกอร์ให้เรียบร้อยไปก่อนค่อยปลูกถ้าเราไปให้น้ำกับสายมันไม่ได้ครับมันยากมันมันจะโตมีตายเยอะ
อ๋อ ผมมันต้องวางระบบน้ำอย่างนี้นี่ครับนี่
สปริงเกอร์ครับวางสปริงเกอร์ให้เรียบร้อยแล้วค่อยปลูก
น้ำให้เสร็จก่อน
ผมไม่ได้ง่ายๆเจ้าสันนี่ไหม
โอ้ยากครับยาก การเติบโตแล้วเนี่ย
อัน อืม
ยิ่งโตยิ่งยิ่งยิ่งดูแลนะครับเนี่ย
โอ้
มีนอนเจาะให้ผมพาไปดูมา
โอ้ยิ่งโตยิ่งดูแลยากว่ะโอ้ไม่ได้ง่ายเท่าสันนี่ไหม
ครับครับมามาผมมาดูไปที่นอนเจาะนี่
ใช้น้ำประปาหรือน้ำบาดาลหรือน้ำห้วยรถ
น้ำน้ำเขื่อนครับมีน้ำเขื่อน
น้ำเขื่อนเลย
โอ้น้ำเขื่อนเลยบ่นี่
ครับ
<laughs> น้ำเยอะเขื่อน
น้ำเยอะเลยเนาะไม่แห้งเลยเนาะ
น้ำเยอะนกเขื่อน
นี่นี่ น้ามาดูนี่ ถ้าเราไม่ไม่ปนยาเนี่ย มันจะไปเลยนะ มีหนอนเจาะเห็นไหมนี่กินเปลือก
อ๋อ
กินเปลือกเข้าเข้ากระดูกข้างในมันจะกลายเสียไปเลยเห็นไหม
อ๋ออ๋อ มันมันจะทำให้เสียเลยเนาะ
ครับนี่ผมแกะเมื่อวานนี่ไอตัวตัวหนอน้นี่นี่ประมาณเท่านิ้วก้อยอ่ะ
โอ โอ้ด้วงบ่
ครับเป็นดวงดวงยาว
ช่วง
โอ้ด้วงทุเรียนบ่
ๆครับ มันมีแมงในป่าที่มีปีกหนาๆมันมาเกาะ
โอ้
แล้วก็กินกินกินเปลือกไปก่อนนะมันกินกินเปลือกอย่างนี้แหละกินกินแล้วก็ไข่ใส่มันจะกลายเป็นหนอนเจาะ
โอ้ ต้องดูแลอย่างดีเลย
ครับ
เนาะไม่ได้ง่ายเลย
ไม่ไม่ง่ายครับทุเรียนถ้าถ้าใครไม่สู้ยาไม่ต้องไปปลูกเลยเสียดายงบประมาณเปล่า
โอ้ มันไม่ไม่ง่ายนะท่านนี่
ๆครับไม่ง่ายครับไม่ง่ายถ้าเงาะง่ายครับเงาะ
ถ้าปลูกไว้กินต้นสองต้นไว้หลังบ้านก็ไม่เป็นไรเนาะ
ได้ได้ได้ครับได้ได้เรารักษาง่าย
อ๋อปลูกไว้กิน
คือถ้า เราปลูกห้าหกสิบต้นเนี่ยเราปลูกไว้ขายเนี่ย
รักษายาก
เราต้องดูแลมากครับ
ต้องทำให้ดีเนาะ
พื้นที่กี่ไร่ครับนี่
อันนี้ประมาณน่าจะเกือบสี่ไร่ครับสามไร่กว่าๆ
โอ้สี่ไร่ก็ คุ้มเลยเนาะถ้าถ้าเป็นผลผลิตมาเนี่ย
ใช่ปลูก
ครับแต่ประมาณ
คุ้มเลย
ไปเลยแล้ว
นี้ก็เยอะแล้วนี่ถ้าถ้าโตหมดนะ
โอ้ ครับ
เป็นตันเลยนี่ถ้ามันประมาณนี้แล้วนี่
โอ้ ครับผมโอ้
ถ้ามันใหญ่ต้นขนาดนี้มันมันเมื่อกี้อะ
อายุอายุประมาณกี่ปีนี่
อันนี้ย่างเขาห้าปีครับนี่
โอ้ต้นห้าปีแล้วบ่
ครับ เข้าห้าปี
นี่นี่ ติดลูกเริ่มติดลูกบางต้นครับ
ติดลูก
แต่
ติดลูกไม่เยอะเพราะว่า อายุไม่ถึงยังไม่ถึงครับประมาณน่าจะเจ็ดปีเขาให้ติดนะถ้าภาคใต้นะ
อ๋อ เจ็ดปีถึงจะได้ผลอ๋อครับ
ให้ให้ติด ครับได้ผล
พื้นที่ภาคใต้ก็เหมือนกันอย่างนี้ป่ะ
ครับครับ
โอ้เป็นที่แบบ น้ำไปเลยเนาะเป็นแบบ
ครับอันนี้มีแอ่งน้ำเขื่อนใหญ่เลยครับ
โอ้เป็นโนน slope เลย หาที่แบบนี้ยากเนาะ
ถ้า ยากยากครับ คือทุเรียนนี่อายุมันประมาณเหมือนเหมือนยางเลยเขาปลูกยางถ้าไม่ถึงเจ็ดแปดปีก็กรีดเอาน้ำไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ทุเรียนเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับแต่ทุเรียนมันอ่อนแอมากกว่ายางอีกปลูกยาก
ต้องปล่อยให้ลูก อ่อนอ๋ออ่อนแอมากกว่ายาง
ครับมันเป็นไม้เนื้อชนิดนิดอ่อน
อ่อนแอเยอะเลยอ่อนแอมากเลย
อ่อนแอมาก
แมงชอบกินด้วยชอบเจาะด้วยครับ
ตายง่ายด้วยป่ะ
ครับ
โอ้
ตายง่ายครับ
โอ้สวนข้างๆเขาปลูกลำไยดกมากเลย
ลำไยดกเลยนะ
อืมลำไย
ปลูกง่ายลำไย
ปลูกง่ายครับลำไยนี่ทุเรียนเลยลำบาก
ต้อง
ลำไยโยนโยนทิ้งก็เกิดได้
ลุงลุงเปลี่ยนบอกว่าต้องวางระบบน้ำก่อนสปริงเกอร์ก่อนถึงจะปลูกทุเรียนได้
ครับ ครับ ครับผม
ถ้าเอาสายยางนี้ไม่ได้เลยไม่แนะนำเลย สายยางรถ
สายยางคือ
อย่างมันดินมันแน่นด้วยนะ
ดินมันแน่นมันมัน
เอาบัวรดได้ไหมล่ะครับ
ได้ถ้าปลูกเล็กๆ
ได้ครับแต่เราต้องขยันต้องต้องให้มันชื้นนะรดให้ถ้ารดครั้งหนึ่งให้มันชื้นไปเลยอย่าไปรดบัวหนึ่งสองบัวไม่ได้ครับ
ต้อง ต้องขยันบัว
ให้มันเปียกลึกๆหน่อยแล้วแล้วได้ครับได้
อ๋อ โอ้งั้นงั้นไม่ได้หรอกงั้นยากงั้นเนาะถ้าคิดจะปลูกต้องวางระบบน้ำแล้วงั้น
ครับดูต้นนี้สมบูรณ์อ่ะอู้โต
โอ้ต้นนี้สวยครับ
เดี๋ยวดูปีหน้าดูดูกิ่งมันจังหวัดทมไว้น่ะ
เออเออยังไงทำเลย
นี่เอาไว้กิ่งใหญ่ๆแบบนี้แล้วมันจะได้รับน้ำหนักของลูกอ่ะ
โอ้แสดงว่า ต้องมา
ยาก
พอได้มาเจอลุงแล้ว จากที่ว่าจะปลูกเต็มที่นี่สองสามต้นนี่ ต้องเปลี่ยนใจแล้วเพราะต้องวางระบบแบบนี้แล้วก็ถังน้ำก็โอ้
ครับ มัน
ต้องหาที่ตั้งอยู่
มีแอ่งน้ำไหมครับเจาะบาดาลก็ได้เนาะ
มีผมมีบ่อน้ำอยู่มันสระน้ำครับผมมีสระอยู่
โอ
แต่ผมจะปลูก้ในร่องนะผมจะปลูกลองดูสองสามต้นหน่อย
ครับ
แต่ว่า ก็
ก็ถ้าได้
ลุงไม่ให้แนะนำให้
สองสามต้นก็ได้ปลูกได้อยู่รถบัวถ้าขยันเนาะแต่ถ้าจะทำเป็นสวนอย่างนี้มันต้องมีระบบ
ที่จริงถ้า
ต้องมีระบบใหญ่ๆเลย
อ่าใช่
ถ้าเราไม่ไปไหนนี่เราปลูกให้ไร่หนึ่งเนาะประมาณสักสี่สิบต้นมันได้สี่สิบต้นเราไม่ไม่ต้องปลูกห่างมากอ่ะ
อ่า สบายเลยแหละ
หนึ่งไร่ได้สี่สิบต้นครับ
ครับ
แต่ว่านี้ได้ สี่ไร่ได้สี่สิบต้นแสดงว่าปลูกห่างกันนะครับ
ครับ ครับอันนี้เจ็ดเจ็ดครับ
เจ็ดเจ็ดว่ะ
ที่จริงเขาปลูกแปดแปดนะทุเรียนนะ
อ๋อเขาปลูกแปดคูณแปด
ครับเราพื้นที่น้อยเราก็ปลูกประมาณเจ็ดเจ็ดหน่อเพราะว่ามันมันไม่
ปลูกจำกัดเนาะครับพื้นที่จำกัดเนาะ
ไม่เหมือนเงาะจริงเงาะมันจะเสียบกัน
อ๋อเป็นอย่างนั้นบ่อ๋อ
ครับทุเรียนมันห่างกว่าดูมันสูงด้วยครับ
อ๋อ ครับผมครับ อืมเป็นอย่างนั้นบ่
ครับโอ้ยต้นนี้สมบูรณ์ดี
ต้นนี้มันใหญ่เดี๋ยวดูโคนมัน
เออเดี๋ยวปีหน้าผมจะปล่อยให้นุ่น ถึงข้างบนติด
เออลูกมันแตกมัน
มาเมื่อเนี่ยคนก็ได้เหรอ
เออ
เขาแก่ตายกี่โมงนี่เขาพยายามให้ไว้อย่างนี้แหละ
แล้วแล้วไอ้สีแดงๆที่เห็นนี่ทาอะไรครับ
ถูกรอบเนาะ ในทายา นายางครับ
อ๋อหน้ายางนั่นบ่
ดินทาหน้ายาง
ครับผมจะผสมกับยายาฆ่าแมลงนะ
อ๋อ
เอาไปผสมกับน้ำแล้วก็เราเอามาถูถูจะให้มันมี
ถ้าไม่งั้น
แมงมาเจาะครับ
แมงมันเจาะเนาะมันเจาะด้วง
ครับ ครับ
โอ
ยากครับทุเรียนผมบอกเลยนี่ที่บัตรยังสู้ตามผม
้ โอ้แต่ลุงอาจารย์บัตรนี้สู้จริงๆเลยอาจารย์บัตรนี้
สู้ครับแกสู้แกมาดูปุ๊บ แกผมว่าปลูกเลยพี่ แกหันไปปลูกแกสู้
โอ้มันใบมันสวยกว่านี้เนาะ
อาจารย์ อาจารย์บัตรทำจริงเนาะใช่ครับสวนของอาจารย์นี่ใบแบบ
ใบมันสวย
ใบมันสมบูรณ์
พุ่งเลยเนาะ
ใบทางนู้นสวยกว่า
อันนี้มันโดนราทบนี่โดนราทบถ้าเราไม่ไม่แก้มันจะไปทั้งแปลงเลย
โอ้มันจะเป็นหมดเลยบ่
ตายหมดเลยทับทั้งแปลงเลยอ่ะทั้งต้นเลยหลาย
โอ้เป็นอย่างเป็นอย่างนั้นบ่เป็นอย่างนั้นบ่
ต้นอ่ะไม่ง่าย ครับ
โอ
แต่อย่าว่าของใครส่วนไหนที่ว่าเออสวยไปแล้วเราไม่ต้องดูแลไม่ได้ถ้าราทบนี่ถ้าไม่ไม่รักษาก่อนเนี่ยมันจะลามไปทั้งสวนเลย
้ มันเป็นเชื้อราบ่
นี่นี่ของเพื่อนนี่อยู่ข้างล่างนี่
เชื้อราบ่
ครับราเขาราชุดใหญ่มันทับนะ
โอ้มีราชุดใหญ่ด้วยบ่
ครับ ราทบต้นอ่ะทับต้น
ของใครครับที่ติดของอาจารย์บ่ที่ติดถนนเนี่ยนะทำไมเห็นไม่กี่ต้นเนาะ
แกแกปลูกปลูกตายปลูกตายแกก็ซ่อมไปทีละ
ตอนแรกปลูกสองร้อยต้นนั่นน่ะ โอ้
ห้าต้นสองต้น
ของแท้นี่ต้องอยู่หลังเขื่อนเลยเนาะนี่เนาะ
เมื่อขนาด
หลังป่าเลยเนาะ
พ่นยานะไปบัดพ่นปุ๊บพอฝนตกลางปุ๊บแมงกินใบเลยนี่
ครับ
ดู
สวนที่นี่นี่เน้นหมอนทองอย่างเดียวบ่ครับ
ครับทั้งหมอนทองทั้งการยาวบางบางคนนะ
อ๋อก้านยาวก็มีเหมือนกัน
ครับ
โอ้มีแค่นี้สบายเลยเนาะอาจารย์ครับ
สบายเลยแหละ
ลุงครับมีแค่นี้พอเลย
ครับผมครับครับ
ถ้าเป็นลูกนะจบเลย
ถ้าถ้าต้นมันถึงสิบปีเนี่ยโอ้ยสบายเลย
แต่
โอ
ทุเรียน้ตามที่เท่าแก่ตายกินนั่นน้องบัน คือเขาจะไม่ให้มันสวยมากใบ ใบสวยมาก ต้นสวยมากคือ ยิ่งสวยยิ่งโรคเยอะเก็บรับนะพอแกนะแต่มาดูพังนะให้มันสวยปานกลางประมาณนี้เลยนี่
โอ้ ประมาณนี้ป่ะ
นะ เราจะเป็นโรคมากถ้ามันสวยมากนะเก็บรับนะ
ครับครับผม ใช้สปริงเกอร์คู่ด้วยนี่นะแต่ละต้นครับ
ครับคู่นี่ผมเพิ่งวางเพิ่งวางเสร็จ
อ๋อเพิ่งวางเพจป่ะ
ไอ้ไอ้ตัวทีหลังแต่ก่อนอันเดียว
ครับ แต่ก่อนอันเดียว
นี่ลุงก็วางเองเลยนะครับระบบน้ำอะไรเงี้ย
ครับวางเองครับ
ระบบเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
ทำเองหมด ลูก
แสดงว่าไปอยู่นู้นหลายปีแล้วครับเนี่ย
ครับเขาออกเขาออกอยู่ภาคใต้นะหลายปีครับตั้ง
ไปอยู่ ไปอยู่ภาคใต้หลายปีเลย
สองเก้าอ่ะพศสองเก้า
ว้าสองเก้านี่ผมยังเล็กๆอยู่เลยครับ
ครับ
ผมยังเรียนประถมอยู่เลย
ผมอายุสิบแปดนะไป
ไปตั้งแต่อายุสิบเอ็ดตั้งแต่วัยรุ่นเลยแล้วนะ
ครับวัยรุ่นแหละไปไป
แล้วกลับมาทีนี้ก็ได้มาอยู่เฝ้าที่สวนที่นี่เลย
ครับครับ
อยู่ที่บ้านเลยบ้านเกิดเลย
ครับ
กลับมาเลยครับโอ้ลำไย <laughs> ลำไย ถูกจริงๆเลย
ตกแล้วมั้ง ก็ไม่ใหญ่
โอ้
ทุเรียนนี่
ของของไม่ยายป่ะ
ครับไม่ใหญ่เยอะหลายคนอ
ปลูก
<laughs> ไม่ยายหลายคน
ยู่
ปลูก
ไม่ใหญ่นี่นิสัยดีเยอะ
ปลูกสิบต้นให้มันรอดทั้งสิบต้นมันเป็นไปไม่ได้ครับมันต้องมีตายสัก
อ๋อครับ โอ้
สี่ต้นหรือห้าต้นนะพี่บัตร
อืม
อ๋อต้องมีตายด้วยป่ะครับเนี่ย
ครับ ถ้าเราปลูกสิบต้นเนี่ยมันไม่ไม่รอดหมดทั้งสิบต้น
ผมเห็นเงากล้วยนี่แสดงว่าปลูกต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงวะนี่
แต่ก่อน
คือต้นประมาณซื้อต้นมาเล็กๆกันละลักเด็กๆครับแล้วก็มาปลูกต้นกล้วยเสริมให้มันบังๆ
แต่ก่อน ต้นกล้วยวะ อ๋อ อืม
เพราะว่าอากาศมันจะร้อนมากทุเรียนมันสู้อากาศร้อนไม่ไม่ค่อยได้ครับ
บังแดด
ครับผมครับ
ครับ
แล้วมีง้อแซมด้วยครับ
ครับผสมผสานกัน
ปลูกก็ปลูกไม่ยากอย่างที่ลุงบอกนะครับเนาะ
ครับไม่ยาก
แต่การดูแลนี่แหละมันยากการดูแล
การดูแลมันยากครับนี่อันนี้ลองลองกอง
การดูแลเอาใจใส่นะลุงอาจารย์เนาะ
ครับ
นี่ครับผมโอ้
อันนี้ลองกองไงผสม
ลองกอง
ครับ
แต่อยู่อยู่ที่ภาคใต้เขาก็ปลูกลองกองใส่กันอย่างนี้ป่ะ
ครับ
แถวจันทร์แถวอะไรก็เหมือนกันเนี่ยเนาะ
เหมือนกันครับ
อ๋อเขาปลูกใส่กัน
เขาปลูกผสมผสานกันไปได้ทั้งลองกองได้ทั้งงอกครับมังคุดด้วย
มังคุดด้วยมังคุดอะไรด้วยเนาะ นี่ครับต้นใหม่ต้นใหม่กี่เดือนแล้วเนี่ย
อันนี้ปีกว่าปีสี่เดือนนี่
โอ้
ปลูกใหม่นั่นนี่
ถ้าได้ขึ้นอีกขึ้นเร็วไหมครับ
ครับถ้ามันติดแล้วมันโตเลยเราให้ปุ๋ยให้น้ำ
ทำ สูตรแบบไหนอีกเนี่ยปลูกทีได้เนี่ย
นี่ผม ผมกรวนดินกรวนดินเอานะนี่
คือปลูกคู่กันป่ะครับปลูกแบบไหนเขาเอิ้นว่า
ปลูกเป็นคู่อ่ะปลูกเป็นคู่
ปลูกต้นคู่แต่ อันนี้ปลูกต้นคู่ต้นเม็ดกว่า
เม็ด
ประมาณสองเม็ดมั้งสองเม็ด
สองเม็ดครับ
อ๋อปลูก
สองเม็ด สองต้นอย่างนี้นะ
อ๋อ
ให้มันโตมันมันสูงปุ๊บพอมันจะมานี่ไอ้ตัวนี้ก็เอียงไปฝั่งนี้ตัวนี้ก็เอียงไปฝั่งนี้
อ๋อมันจะเอียงไปทางนู้นป่ะ
ครับ
อ๋อ
เราจะได้ไม่เสียเปรียบไม่ไม่เสียพื้นที่ด้วย
อ๋ออ๋อเป็นอย่างนั้นป่ะ
ครับ เราจะได้เก็บเกี่ยวทั้งสองต้นนะพี่บ่าว
ใช่ใช่
ปลูกมันด้วยเนาะไม่ให้ว่างครับผม
ครับ มันเสริมให้มันบังลมถ้าทุเรียนถ้าลมมากไม่ได้นะพี่นะ
โค่นเลยป่ะ
ครับ มันโดนลมมากไม่ได้อันนี้ซ่อมใหม่
อัน อันนี้กำลังปลูกครับ
ซ่อมใหม่
ทำไมมันตายช่วงก่อน
นี่เขาทำอย่างนี้นี่เห็นไหมผงขาวที่ผมโรยๆนี่
อ๋อ
โรยราน
อ๋อโรยข้างหน้าเลยป่ะครับ
ครับโรยโรยในดินแล้วเรา คลุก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 ให้มันเข้ากับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ขุดอะไรเลยครับ
ไม่ไม่ต้องลึกครับไม่ต้องลึกถ้าลึกตาย
ไม่ไม่เกิด
ปลูกลึกถ้าดินดินที่ที่แกะอยู่ลึกนี่นี่รากอยู่นี่แหละ
นี่รากมันอยู่แถวๆนี้เองนี่รากอยู่นี่
ให้รากมันอยู่ในนี่แหละให้มันหายใจนะ
ก็ คือคือ คือเหมือนกับเอาเอาต้นต้นทุเรียนไปตั้งไว้แล้วก็เอาเล่นดินเอาดิน
ครับตั้งไว้แล้วก็เอาดินดวน
เอาดินมาคลุก
เอาดินมาพรวนแค่นั้นเอง
ครับครับแค่นั้นเองเราก็ต้อง
ใช่
เอาดินตั้งไว้
เอามือเคลียร์เคลียร์ให้มันกลมๆนะนิดนิดหนึ่งประมาณนี้แล้วก็เราตั้งแล้วก็เอาดิน
แค่นั้นแค่นั้นเอง
ครับแค่นั้นเองง่ายๆครับ
เหมือนต้นนั้นเลย
ครับนี่ตัวนี้โดนราเนี่ย ยากเหมือนกันนะนี่
แต่เรื่องการดูแลนี่แหละจะยาก
โอ้ยยากจริงๆครับผมยอม
เห็นระบบน้ำขนาดน้ำยัง
ภาคใต้เขายอมเขาแต่ตายเขาสู้ตายเขาสู้อ่ะ
โอ้เขาสู้จนได้เลยเนาะ
ครับกันทะลักสีเกตจันเหมือนกัน
เจอเมืองจันทร์เหมือนกัน
ครับนี่กันทะลักสีเกต
แต่ถ้าได้แล้วมันสุดยอด
<laughs> จริงครับ
แต่ได้แล้วมันสุดยอด
มันสุดยอดเหมือนของอาจารย์นะครับ <laughs>
กันทะลัก ครับ
นะ
สุดยอดจริงๆครับโอ้โหดก
กันทะลักเนี่ยผมไปอบรมมาเนี่ยเขาแกเป็นวิธีกรแกเจ้าของสวนเป็นร้อยไร่หนูแกบ้า
โอ้ โอ้
ผมซ่อมซ่อมห้าครั้งก็มีเขาว่าตายเดี๋ยวก็ซ่อมตายเดี๋ยวก็ซ่อม
รวยเลยเนาะเถ้าแก่เถ้าแก่แถวนู้นเขารวยเลยเนาะ
ครับห้าครั้ง ถึงมันจะได้ผลถึงมันจะติด
โอ้ ต้องลองผิดลองถูกห้าครั้งเลยบ่
ครับ ตายผมซ่อมอีก
ครับ
ซ่อมจนจนจนเกือบจะเบื่อเขาว่า
จนเกิน
ครับผม
แต่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับเขาเป็น
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ครับผม